เราเห็นข่าวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทำอาหารมาหลายข่าวแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นอาหารที่ไม่มีการปรุงรสนะครับ อย่างเช่นมันฝรั่งทอด หรือไม่ก็เป็นอาหารที่ปรุงรสมาแล้ว อย่างเช่นพวกเบอร์เกอร์นะครับ แต่ก็ไม่มีใครนะครับที่เคยพูดถึงรสชาติของอาหารที่หุ่นยนต์เนี่ยเป็นผู้ปรุงรสจริงๆนะครับ มหาลัยเคมบริดจ์นะครับ Cambridge University เนี่ยก็เลยทำการฝึกหุ่นยนต์ให้รู้จักการชิมอาหาร โดยในช่วงแรกก็เป็น Omlet นะครับ ก็คือไข่เจียวแบบฝรั่งนั่นแหละ ซึ่งมีส่วนประกอบเป็นไข่แน่นอนต้องมีไข่ <laughs> แล้วก็มีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มีการปรุงรสนิดหน่อยนะครับ เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยก็จะชิมอาหารในขั้นตอนต่างๆของการเคี้ยว ไอ้คำว่าเคี้ยวของหุ่นยนต์เนี่ยคือการบด <laughs> ไม่ใช่เคี้ยวจริงๆนะครับ หุ่นยนต์นักชิมเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบว่าอาหารที่ปรุงนั้นน่ะเค็มพอหรือยัง โดยใช้หลักการคล้ายๆกับที่มนุษย์ทำนั่นแหละ นักวิจัยนะครับได้ฝึกให้หุ่นยนต์ได้ชิมอาหารในรูปแบบที่ผสมต่างกันเนี่ยถึง 9 รูปแบบในขั้นตอนการเคี้ยว 3 ขั้นตอนนะครับ เพื่อฝึกให้หุ่นยนต์มีความชำนาญที่มากขึ้นนะครับ นักวิจัยได้ติดตั้งอุปกรณ์ในการชิมนี้เนี่ยที่แขนของหุ่นยนต์ทำหน้าที่ในการตรวจวัดความเค็มเลียนแบบการชิมจริงๆ ผลการชิมเนี่ยจะถูกส่งไปประมวลผลอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาทีเลย ผมมองว่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลย เพราะว่ามนุษย์เนี่ยให้ความสำคัญกับรสชาติมากพอๆกันกับสีสันหรือว่าหน้าตาของอาหาร การที่หุ่นยนต์ทำสิ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับอาหาร แต่รสชาติไม่ได้เรื่องเนี่ยหุ่นยนต์มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเครื่องจักรในโรงงานที่ทำงานซ้ำๆซ้ำๆโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะครับ สิ่งที่ทำนั้นมันจะถูกใจมนุษย์หรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีการพัฒนากันต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก Digiverse Expert Channel วันนี้สวัสดีครับ